ส้มตำจากเพื่อนๆลูกสาวอยากกินเนี่ยซื้อมาแบบนี้เลยนะคะสำเร็จรูป30 บาท พร้อมตำได้เลยเลยจ้ะตัวอะไร แต่ว่าเขาเตรียมมาให้สำหรับแล้วนะถุงนี้ได้ประมาณ3ครกนะเพื่อนๆเราก็จะมาตำส้มตำแบบ ง่ายๆนะจ๊ะ ขอหยิบกระเทียมแป๊บหนึ่ง มาแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะเดี๋ยวตำให้ลูกก่อนนะคะพริก1 เม็ด ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ ถั่วฝักยาว น้ำตาลปี๊บก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ น้ำตาลปี๊บสักเล็กน้อย นะคะแล้วก็มะนาวมะเขือเทศเขาให้มาเป็นอย่างนี้นะคะมะเขือเทศแบบนี้ ก็จะหั่น มะเขือเทศลงนะคะเขาให้มะเขือมานะคะแต่ว่า ของลูกไม่ใส่นะคะเขาไม่กินมะเขือ ใส่มะนาวลงไป1 ซีกนะคะ ผงนัวนี่แบบว่า เล็กน้อยผงนัวเล็กน้อยนะคะ น้ำปลาเล็กน้อย แล้วนี่จะเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่ขวดนี้นะคะ มันอยู่ที่ขวดนี้นะคะเราจะมีใส่ลงไปประมาณนี้นะคะเพื่อนๆประมาณนี้ทุกครั้งเลยนะคะ ประมาณนี้ทุกครั้งก็จะอร่อยทุกครั้งนะคะแล้วก็จะคลุก ให้เข้ากันนะคะแล้วก็จะเส้นสุดท้ายนะคะขอเอาพริกออกก่อน แล้วก็ใส่เส้นค่ะตำนิดเดียวค่ะเขากินนิดเดียว เพราะว่ามีไก่หนังไก่ข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ย่างด้วยนะคะ ขออนุญาตชิม แซ่บมากเลยเพื่อนๆ จานก็เตรียมมารอแล้ว นี่ค่ะส้มตำเด็กนะคะส้มตำแบบไม่เผ็ดพริกเม็ดเดียวนะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้บอกว่าอร่อยนะคะอร่อยจริงๆเพราะว่าสูตรนี้ ตำมานานแล้วนะคะนี่ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆอีกฝีมือของดิชานี่อร่อยจริงๆนะจะบอกให้ ของจ้ะอันนี้เราก็จะเพิ่มความเผ็ดขึ้นมาอีกนิดหน่อย ใส่พริกลงไป 2 3 เม็ดก็พอนะจ๊ะเพื่อนๆ3 เม็ด ฟังเสียงตำก่อน ได้แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมถั่วฝักยาว แต่อันนี้เราจะมีมะเขือเทศลูกใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงจำไว้นะคะ ใส่มะเขือเทศ2ลูกค่ะ แล้วก็เราจะใส่ มะเขือด้วยนะคะครกนี้เราจะใส่มะเขือ ใส่มะเขือลงไปด้วย แล้วก็เราก็จะใส่มะนาว เหมือนเดิมนะคะน้ำตาล น้ำตาลก็พร้อมรออยู่ตรงนี้อยู่แล้วน้ำตาลเพื่อนๆใส่น้ำตาลลงไปนะคะ อ้าวฝาหายไปไหนปิดฝานะคะ น้ำปลาเล็กน้อย ผงนัวเล็กน้อยนะคะผงนัวเล็กน้อยแล้วก็ นี่ค่ะนัวนะคะนี่ เรียบร้อยแล้วนะคะเก็บค่ะ ขวดนี้แหละค่ะอันนี้ดองใส่เส้นลงไปจ้ะ อันนี้ก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าผู้ใหญ่กินกันหลายคนครับ ทำเหมือนเดิมค่ะ ตำตำตำ แล้วก็ตำแล้วก็ชิมค่ะ แซ่บมาก แซ่บมากเอาจานมาเลยจ้า นี่ค่ะเพื่อน ส้มตำปลาร้านะคะไม่ใส่ปูนะคะแบบนี้ก็อร่อยนะคะ อร่อยจริงๆนะคะเนี่ยอร่อยจริงๆ เสร็จแล้วครกที่สองไปลุยกันได้เลยไปกินกันได้เลยบ๊ายบาย
ว้าว ว้าว